ให้ผมเอาซะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้ เมื่อคืนนี้ไล่สดแล้วล่ะนะครับเนาะอ่า บ่าวแดกครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สไตล์แอดครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาเยี่ยมมาหยามบ่าวเพชรเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขณะนี้ตอนนี้บ่าวเพชรสิพา อ่าบ่าวแดกครับ
ไปหางัวน้อยมาล้มก่อน
สไตล์ไปเคียงเนื้อนะเคียงเนื้อที่สดๆที่ออกออกออกช่องบ่าวเพชรนั่นนะนะครับเนาะนี่ละเส้นทางกำลังไปกำลังเดินทาง เนาะเป็นไง
เอางานครับผม
สร้างแอดเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่เป็นไงอันวอร์มเครื่องหนักโคตรวะ
โอ้อันใครแต่ฟอร์มมาดีครับพี่น้องเสร็จอ่าฟิตมาดี
ครับ
ออกกำลังกายเยอะครับผมก็เลยไวเนี่ย
ผู้ใด ผู้ใดมาเยี่ยมบ่าวเพชรนี่ต้องฟอร์มร่างกายให้ดีนะ
ต้องต้องฟิตมากที่ครับ
เพิ่น
ฟิตมา
ต้อนรับดีมากครับผมขอบคุณมากๆแล้วก็อ่าดีใจมากๆครับผมนะ ต้อนรับดีโอ้วิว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 ขอถ่ายวิวถ่ายวิว
อยู่สวยเนาะบ้านเพื่อนนาอยู่ดีครับติดภูเขาโอ้เนาะนี่เนี่ยสถานีตำรวจอยู่ทางนี้ใช่ไหมอาจารย์
อืม ภูเขาล้วนๆเลย
แมนว่ายไปสดีครับ
ดูดีดิ โอ้ดูดีดูโอ้ยสวยเนาะมานั่งกินไทยทำศาสตร์ไปผลว่าสิบ่สวยปวดบ่อาจารย์ นั่งตั้งทะเลอยู่นี่แม่โอ้ยผมว่า
อันนี้เป็นวิวของอำเภอนายูงนี่เป็นภูเขาเนาะ
ครับ
อืม
ภูเขาเยอะ
หนาอยู่ดีครับ
ขาดขนาดเลยบรรยากาศก็ได้
ถึงเขียงเนื้อแล้วเฮาค่อยมา มื้อนี้เฮาสิพาไป กินอยู่เขียงเนื้อเลยนะครับเฮานัดแนะไว้เรียบร้อย แล้ว โทรสั่งเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
มีใส่ครับพี่น้อง
อืมเสียนไส้
ใส่เสี้ยนตับครับ
อ่าเสียนตับ
มื้อนี้มากับเสี้ยนทั้งนั้นเลยมีเสี้ยนใส่เสี้ยนตับแล้วก็เสี้ยนไข่หลังพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เสียน
ถ้าถ้าเบิ้งเลยเด้อครับเด้อ
สามเซียนสามเซียน
ถ้าเบิ้งถ้าที่ตามถ้ารับชมเนี่ยบ่าวแดกบ่าวบ่าวเพชรคอสะพานกับพี่ สตาร์เอส
ครับผม
สไตล์แอด
ปะทะกันมื้อนี้พี่น้องว่าผู้ใดสิมุนอุยปุยผู้ใดอ่อนแอก็แพ้ไปเด้อพี่น้องมื้อนี้
เนี่ยเนี่ยครับ ห่วยมันลึกขึ้นอย่างนี้
อำเภอปากชมเอ้าอยู่ใกล้อำเภอปากชมเหรอครับเนี่ย
แมนติดติดกับอะไรอำเภอปากชมจังหวัดเลยครับเขต
โอ
เอาปากชมเลยเลย้นี่
ปากชมเลยตัวนี้โอ้
อ๋อ
เนี่ยผมขอเบิ่งจังหน่อยเนี่ย
อ๋ออ๋อเบิ่งเอาจะจ้อเลย
คุณน่ะ
รถเดี๋ยวจะเบิ่งทางให้ดอก
ภูเขาครับโอ้
ข้างหน้าเป็นสามแยกครับเลี้ยว
ดูดิพี่น้องเอ้ย
ซ้ายซ้ายครับซ้ายเด้อ
ซ้าย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ผมอยากถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องมามาถึงเคียงเหนือแล้วพี่น้องเด้อ ถึงเคียงเหนือเพิ่นแล้วครับอยู่ช่างพี่ คุณน่ะ อาจารย์เพชรกำลังคุยอยู่ครับคุณน่ะอาจารย์เพชรครับพี่แอด ไปจัด
ลงอยู่
โอ้เพิ่นไปแท่งสนุกน้ำพี่น้องโอ้สุดยอด มาครับพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้า
ฮอดนะครับเคียงเหนือบ้านอำเภอนายุ่งของอาจารย์บ่าวเพชรคอสะพาน
เจ้ามียังเจ้า เจ้า
เป็นเครื่องเป็นเคียงเนื้อ
เจ้า เออเจ้า
เป็นเคียงเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอนายุ่งด้วยครับพี่น้องแล้วก็สดแน่นอนนะครับรับประกันความสด
โอ้โห ครับ
บ่าวเพชรเนี่ยเอาแต่เนื้อจากตรงนี้แหละครับเนาะ
ครับไปประภาพไปเบิ้งนะอาจารย์
ครับมา
โอ้โหพี่น้องดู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  สดกว่านี้ก็บ่มีจักสิว่าจังได๋ล่ะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้เนี่ยอื้อหือครับขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ
สวัสดีครับเพื่อนครับ
ข้างหลังบ่ให้เห็นเด้อพี่น้อง
อีลี่
อ่าเรียแชท
ป๊าดโธ่
เยอะแยะ
สุดยอดเลยครับผมวันนี้ฮะ มาอำเภอนายุงพี่น้องไอ้เนื้อสุดยอดมากๆเลยครับผมเด้อ
เอา
จุดจวดเดี๋ยวจ้ำแจ่วให้เบิ่งพี่น้องไอ้
จ้ำเจียวอย่างเดียวครับพี่น้อง
จ้ำแจ่วจ้ำแจ่วจ้ำแจ่ว
เอา เรียกเอาเลยพี่น้องป๊าดโธ่
อันนี้โอ้มะพร้าวเออมะพร้าว
แม่นบ่
เสือห้องไห้เด้เออมะพร้าวสุดยอดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่หรือเปล่า โอ้โห
อืม
ขออนุญาตด้วยครับด้วยขออนุญาตด้วยครับ
เฮียต้อมเฮียต้อม
เป็นเคียงที่
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยใหญ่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 
ใหญ่ที่สุดในอำเภอนายุงแล้วก็สดครับ สดแน่นอน
เนื้องามขนาดเลยโอ้โห อันนี้ยังยุ่นขา
คัดสรรแต่แตงว่าหน่อยมา หวานหวานจุดจวดว่าบานบาน
ครับ
น้ำลายแตก
จัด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 เฮียจัดพี่
น้ำลายแตกแล้ว จัด
จัดค่า
บ่าวจัด
เลยนะ
เคียงมึงยังบึดวะ
ฮะ
จัดค่าเคียงวะ
แจ้ค่าเคียงกันแล้วถ้าบรบกวนได้
ขออนุญาตขออนุญาต อ่าพิซซ่าผ้าลุย
ช่อง
ช่องขออนุญาต
ทางเพจป่ะครับเพิ่นมีเพจนั่นบ่
อ่านครับ เราเฮ็ดเพจพร้อมเพจเพจ
เพจเพจยังครับ
ปีชาพาลุย
ปีชาพาลุยได้เป็นของเด้อเขาไปติดตามเบิ่งน้ำครับ
ครับ
ผู้ใดอยู่ไกลๆแถวอำเภอนายุ่งแถวนี้ครับมาเลยครับเนื้อเพิ่นนี่โอ้โหบ่บอกอยากบรรยายพี่น้องให้ภาพเราเรื่องเอาเนาะพี่น้องเนาะมึงเนี่ย
ยอด
โอ้ยน้องอ่อนซ้อนซะ เต็มอัญะครับ
อำเภอนายุง
ให้ลองเนื้อสดๆที่ที่เฮาเนี่ยที่ที่สดเนี่ยล
เฮ้ย
ครับ
องชิมเบิ่งนี่แก้วเพียเพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อย
เดี๋ยวก็ได้มาเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้เข้มข้นเข้มข้นตับ
รับกระสดพี่น้อง โอ้ผมเกิดน้ำได้ครับผมอยาก
น้ำลายแตกเลย
น้ำลายแตกพี่น้องเด้อ
มาเดี๋ยวผมจะจัดให้
อาจารย์เด้อเอาเบ้าเอาอยู่บ่ฝ่ายสุผู้สุคนเด้อ สัวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มา
มาขอพึ่งบุญบาร
ครับผมโอ้
บ้า เบ้าเบ้าเบ้า เจ้าเลี่ยมไหนเด้อเนี่ย เบ้ามาเอาเลี่ยมนี้นะผมมาเอาเลี่ยมนี้
เออ
เฮาหันหน้ามาทางนี้เฮาหัน
มันหยังเนาะ
มา
เอาละได้นี่บันทึกเลย
เจ้าให้ เอ่อสร้างไส้ขาเห็นเราพร้อมนะให้วิดีโอ
จังใดบ่เข้าใจ
มาถ่ายเลี่ยมนี้เจ้า
โอ้มาถ่ายเบียงเนี่ย
อ่า
อ๋อ
เชิญอ่าอ่า
เออ โอเค
ครับโอ้ยแล้วผมบ่เข้าใจ
เอาเชิญอ่า
มาเดี๋ยวเจ้ามาพี่เจ้ามาพี่เดี๋ยวผมจีนี่เออมา
เอา
ท่านนี่มันย้อนแสง
ให้ให้เพื่อนเฮ็ดฮันฮันสุเขียนอ่าอ่า
บ่บ่ยอด
มันย้อนแสงมัน
ไอ
มันย้อนอยู่บ่
เนี่ยมันย้อนท่านนี่สวยแล้วนี่
เอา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 
ท่านนี่สวยแล้วนี่ท่านนี่ชัดกว่าเลย
เจ้าพุทธก็ได้เจ้าไปฮันเจ้าพุทธทางในเออพวกผมจะยิ้มอยู่ทางหน้าร้าน
ท่านนี่แต่มาเบิ่งท่านนี่เบิ่งเนี่ยเฮียมันชัดกว่ากัน
เออเอาเอาโอเค
อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
สิวุ่นวายเนี่ยจักหน่อยเนาะ
โอ้ยโทษหลายๆนะ
โอ้
เอา
เอาจัดเถาะจัดเถาะจัดเถาะ
เจ้าเจ้าของเคียงเพิ่นสิจัดให้
ครับ
อ
นะซิมนะคื
เอา
ม
รับเนาะว่าสดซ้ำใดนะ
อันใดมันจัดยังมาครับนี่มันจัดยังมาให้นี่
เสือครับ
เสือห้องให้ครับน้องน้ำมะพร้าวได้น้องเด้ออืม
มะพร้าวครับ บักข้าวบ้านเฮาแหละ
โอ้โหพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อเพิ่นสิจัดให้เราบัดนี้
ครับผม
อันนี้จะสู้สู้ว่าเจ้าให้เจ้าก่อนเป็นนัง
เอาอาจารย์ลุยครับอาจารย์ สู้พูด บอก
เอาเจ้าตับป่ะ
เอาลองสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มามาเอาเขาจะลองเสือก่อนเนื้อเสือร้องไห้
เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ลุย
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องมา
วอร์มเครื่องมันเลยจวดมาก่อนแล้วล่ะ
จวด
อื้อหือ อื้อหือ
ที่ไม่ได้อมลึกซื่อๆบ่
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็มาครับอาจารย์
น้ำลายแตกน้ำ
อาจารย์โทรศัพท์ก็มาครับ โอ้เป็นไรครับ
อืม
อืม
อาจารย์โทรศัพท์ก็มาครับ
อร่อยมากมาย
นั่นมั้ง
ครับ
อืมมีคนโทรเข้า
โอ้พี่น้องเอาเอาเบาแดงน้ำนะครับเนี่ยครับนี่ โอ้ขอเบาแดงน้ำจวดน้ำนะครับเลยได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
เบิ้งพี่น้อง
เดี๋ยววันนี้ผมผม
จวด
ตับตับพี่น้องมาไก่ๆตับ
ได้ปะ อำลำพร้อมปะ
ผมมักคำยังไงโอ้หน่อยผดบ่ฮะตอนนี้แม่
เออ เออเอา อ่ะ
โอ้พี่น้องมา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 
บ่แดกเพิ่นจับตับเลยเด้อ
เอามันเบาเข้มไม่ใช่กูเอาเหล่าขาวมาเปิดปะ
เออคือจะว่า <laughs> เราข่าวคือ
อืมอืม
เอาเหล่าขาวมาเปิด ตู เบาแดกนะ
แม่น ลืมเติมน้ำยา
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอาเนี่ย เอาจะค้ำเนี่ยอาจารย์เอาตั้มเนี่ยอาจารย์
เอาตับบ่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ตั้มเนี่ย ไหวอยู่บ่เนาะเดี๋ยว
เอา
ครับครับ
เออเอ๊ะ
ฝากฝากนะ
อาจารย์นี่คายบ่ถึงบ่หรืออะไรเนาะอาจารย์เนี่ย
ผมมารอดน้ำยามาเติมกันบ่น้ำยาเพิ่นบ่มีให้บ่ฮะ
นี่วะครับบ่เคยขาดนะ
อืมรอดน้ำยาเพิ่นเบิ่งตับตับอาจารย์ครับ
ตอนใหญ่แท้อาจารย์ปอ
ขออนุญาตนะ
ล้นปากข้างงานนี่เบิ่งแล้ว
เบิ่งแก้วครับ แก้วอือ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเอา
เป็นไงครับอาจารย์เป็นไรครับ
สุดยอด
ปานกินปานกินข้าโค้ง
บ่มีคำบรรยายเนาะครับ
ปานกินข้าวโค้งบ่เอาถือเปล่า
ก็คือบ่อยากพากแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีคำบรรยายเนาะ มานี่บัดนี้พี่น้องบัดนี้บ่าวแดกเห็นของดีมาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวตัดต่อ
โอ้น้ำยามาแล้วพี่น้องน้ำยามาแล้วเอา
นี่ละ
เข้า
เอาเอา
เข้าจักหน่อยเนาะแก่จักหน่อย
แก้ข้าวกันพี่น้องเด้อไขหัวก่อนไขหัวยังมาเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ทำพิธีทำพิธี
อืมทำพิธีแล้วครับโอ้บ่ได้เห็นหน้า
ผมผมเอา แก่เข้ากันมั้ง
ครับ อืม
เดี๋ยวเด้อ มาทัวพี่น้องเบิ่ง
สีขาวคือ
ครับ
สีมันคือใสใช่ไหม
บ่แน่
ให้เบ้าแดกบ่ครับอาจารย์ก้อนเป็นยังนะครับ
นี่ตอนไงเนี่ย
อาจารย์ย่านครับอาจารย์ครับ
เอา
โบกโบกนี่เด้อพี่น้อง โบกนี่ไม่ธรรมดาครับ
โบก บ่ธรรมดา
เอาจัดได้เวิดน่ะ
จะได้ไหม
สุดยอดครับอาจารย์พูดนี้ครับเรา
ฮึบ
บอบอบอนั่นมันจะสิว่าอะไรเราได้ได้ทุกอย่าง
เอาเอาแต่แม่จำแต่แม่จักตอนแต่แม่ เอาตอนไหนอาจารย์
ไงหดหวานเนี่ย
ว้า ซอยใหม่ก็ได้
เอานี่เนาะเอาเนาะเอานี่เนาะ
อันนั้นบ่เข้าอะไรได้เมีย
เออ
อันนี้อันตรายป่ะบ้าแด
อันตรายครับอันตราย
อันตรายอันนี้อันตรายพอหนึ่งสามสิบกีบอันตรายสุดๆด้วยเนี่ย
ครับ ครับแมนผมเคยโดนมาแล้วผมโอ้เกือบ
มันฮักบ่เป็นไง
ไม่มันติดฟันมัน
บอ
โอ้มันค่าแก้วเลยโอ้
ค่าแขวครับ
เหมือนมันจะยาวลงไปเลยนะเออ้
โอ ส่วนหนึ่งลงคอส่วนหนึ่งอยู่ในแข้วฮะ
โทษนะครับเป็นคือกันเนี่ย
เอา
จักจักอะไรจะข้าง
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อเพิ่น
ครับผม
เอาน้ำยามาให้พี่น้องเอา ตอนรับประทานบ่เห็นดอกน้ำหมูก็เห็นน้ำบ่ฮะ
เอาเอาบ้า มาสิได้ให้นี่
มันมันมันจังสิได้สารคามนำบ่ต้องเนาะอืม เอาขออนุญาตปากคำด้วยครับพี่น้องเด้อ
อืม
ขออนุญาตเพิ่น
จวด
เอ
เอาอ้ย่างใส่ใส่ใส่
ย คือเก่าเลยพี่น้อง
ใช่
ใส่ใส่
สารคามนำบ่ต้องเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่โอ้ยเสียใส่
โอ้ย
เสียใส่มาแล้ว โอ้ยขาดใส่ได้จังไดใส่แก่เด้อ
ขอบคุณครับ ใส่บ่เอามาห่วย
อย่าใส่แก้
เสียใส่มาทังทีจะใส่หน่อย
เบิ่งอันนี้พี่น้องว่าผมเบาแดดสนใจนี่แม่พี่น้อง
นั่น
เอาเลย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเด้อ
โบราณโบราณได้โบพันล้างโบพันล้าง
คันเทหน้า คันเทหน้าพี่น้องคันเทหน้า
อย่าล่างเลยอย่าล่างเบิ้ลเลยครับ
โบพันล้างเด้อ นี่ล่ะ
โอ้ยใส่อ่อนกับมาเลยพี่น้องของเบาแดดได้นี่เบาแดดจอง
เฮ้
เอาได้ที่แรกนี่ก่อนครับพี่น้องคันเทหน้าเฮา
เอากินกินเออตั้งถือไม้ถือกล้องโอ้ย
อืม
มาสิถือให้นี่ยังวะ
บ่บ่ต้องครับครับนี่ผมบ่บ่บ่
บ่เอาจะเอา
เดี๋ยวผมจัดการ
คนน่ะ
อ๋อบ่ไทยถอดชุดก่อนเลย
ถ่ายทอดสดก็ได้ครับตั้งไล่สดเลยก็ได้
กรอบนุ่มพี่น้อง
อืม
อืม
ตัวไทย
ไล่สดเลยเอา
ไทยเลยเราเมื่อกี้นี่
ไอเคียงเนื้อนี่เป็นเคียงอยู่อำเภอนายุงนะครับพี่น้องเป็นเคียงที่ใหญ่เนาะเอาพี่น้องครับอำเภอนายุงหันแน่จะบังเนื้ออะไรไหม
ครับ ครับ
เป็นเคียงเนื้อเอาหันหันนะทุกกล้องครับมานะเห็นแล้วนะ เป็นเครื่องนี่เคียงเนื้ออำเภอนายุงนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในอำเภอนายุง อ่าพี่น้องทางอำเภอนายุงมีบุญมีงาน อ่าเอาเสาลงหลุมเอาเสาออกหลุม
อืม อืม
บุญกฐินบุญผ้าป่าบุญหยังเอาสร้างเนื้อไป
เอาเมียน้อย เอาเมียน้อยเมียหลวงก็ว่าไปสิ
สร้าง งานแต่งงานงานแต่งดองสร้างเนื้อสร้างหยัง ติดต่อได้ครับพิเศษ
ครับผมมาหาได้มาหาได้
เจ้าของเขียงกันนี่ ดี
อันนี้สวัสดี
อ่านิสัยดีแล้วก็ต้อนรับนะครับเนาะเอ้า ฝากเบอร์โทรไว้นะครับฝากเบอร์โทรให้พี่น้องอ่า เอฟ ซี ทางอำเภอนายุงหรืออำเภอน้ำโสมที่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 อยากที่อ่า
เอาโทรศัพท์ออกครับ
โทรมาอยากได้หยัง
อยากมาให้การสนับสนุนเออโทรสั่งได้ครับผม
อ่าอยากได้หยังแน่อยากได้เนื้อส่วนใดส่วนใดก็ฝากได้ครับ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสอง เก้าห้าสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ครับ
ครับ เฮ้อ
อ่าครับผม
อ่ามาจวดเฮาบ่เนี่ย
ไล่สดป่ะครับเนี่ย
ครับ
อ่า
ไล่สดดีกว่าครับไล่สดดีกว่า
เออแม่นแม่น
ครับได้สุดก็
เป็นไงเฮียสะบัด
มาเออ
สะบัดซอเนี่ย อือหือข้อหลุดข้อนั่นเด้อ
อื ม ผ่านอยู่บ่ครับเนี่ย
สุดยอด
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวจะกินที่เพิ่งเบิ่งพี่น้อง
ครับ
อือหือ เลือกก่อนเด้อ
ครับ
เรียกกัน
หวานหวาน
ฟ้าเราก็จะโอ้ยฟ้าเราก็จะถือยังได้อยู่นี่
ตาบอก สุดยอดเลย เกี่ยวเกี่ยว
แซ่บแซ่บพี่น้องอ่ะมา
เกี่ยวเกี่ยวนี่เออว้าโถ
อือหือ
อ๋อ มา
จาน
จัดใส่
จัดไส้ครับผม
ใส่เบิ้งพี่น้อง
เบิ้งอาจารย์จะกินใส่เบ้าแดกเบิ้งได้เปล่าเด้อ
เออ บ่เคยเห็นอาจารย์กินใส่เชียว
ครับ
เบิ่งมาหลายๆคลิป เออ
ของแท้ไหมอาจารย์ฮีดขี้ฮีดขี้ให้ดูหน่อยอาจารย์
มื้อนี้เออมื้อนี้ เออมื้อนี้เรามายำแสดงว่าเรา
เห็นปะ
ฮีดขี้
โอ้
<laughs> อาจารย์
เออ
มันต้องร้องไอ้สุดพี่น้อ้งนี่
โอ ย
ขี้งัวเนี่ยเป็นเป็นพี่น้องเอ้ย
เบิ้ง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 
สมุนไพร
ถูกต้องครับ
เออ
ใช่
มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นครับเนาะอีสานมานอกกินมาตั้งแต่
เออ
ตา
ว่าอยาก
จำความได้ก็ว่าไม่ได้กินรสเนื้อ
พอจะแม่ครับมันนะ
อยากแจะบางนี้
นะครับ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นจัดให้แล้ว
มา โอ้ขออนุญาตซ่อนนะ
ไปซ่อนเลยครับอาจารย์
ก่อนครับก่อนสุดมันยังได้ถึงมีนั่นน้ำอันนั้นน้ำครับ
นี่เลยมาพี่น้อง
เฮึบ
อื
อ๋อ
ม
เป็นไงอาจารย์
เออกระทำปาก
อ๋อสมพร บาแดกเรา เราหมัก
อืม
หนึ่งมันจะมีความนัวความขมอำลำอยู่ในในใส่มันนะ
อืม
ในตู่มันเนาะครับ
อ่า
แม่ครับจริงๆนี่เขาคิด
อาจารย์
อันนั้นมันบีแท้ๆเลยอาจารย์เลยแบบมันล่ำไปน้ำกันเลย
อ่านี่
บี
ครับ
มีพวกบีนะพี่น้องบัดนี้
ของแท้
ครับ
เอามามาขอช่างแอดรถใส่ดูป่ะเนี่ย
อ่า อืม
ขอช่างแอดรถเปลี่ยนตาย
สังเกตสังเกตลองซิมใส่บ้าง
ช่างแอดบอกเอาเด้อเพียบอกเอาเอาเอาบีเบี้ย
บี ครับ
คือคมแล้วนะท่าน
อ่า
พอแล้วผมก็ไม่ต้องใส่
ฮีที่จะรถเป็นอะไรมันขักฮีที่จะรถเป็นอะไร
เออ ฮีดทีเลยเนาะ
อืมอืม
เอาลองมึงครับ เอาไปใส่เลย
เพี้ยเพี้ยแท้บ่
แค่แค่มันเพิ่นจะเอาไปกินพุ่นเขาเลยแบ่งมาใส่เครื่อง
อ๋อเอาเอาฮีที่ใส่พ่อมันคือนี่ละ
ครับผม เนี่ย
มาพี่น้องมาใส่ บ้าวบ้าวบ้าวใส่บ้าว
จัด
วันนี้ขโมยซีนเด้อพี่พี่น้องเอาฮีดขี้ออกคือผมมีขี้แล้ว
จัดจัดจัด
นั่นแหละครับนั่นนั่นนั่น
เสือพี่น้อง ใส่
อืม
ญาติ เปะ
ต่างคนต่างคนต่างรุ่นเอา
คลิปนี้เนี่ยบอกเลยทะลุ
เออ เอาคลนซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เขาล้นเขาล้น
ทะลุล้าน
อื
อ่า
คลิปเนี่ย
ม
กินนี่จะรู้ล้าน
ขอทำพิธีก่อนเด้อเสร็จเด้อ
เอาทำไปดิอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้
บ่ได้บ่ได้ได้
มาทานดีๆครับพี่น้อง
อันนี้ขโมยซีนบ่าวแดกได้เลยฮะ
เป็นตาได้เป็นท้ายคลิปต่อวันอ้อมก่อน เมื่อคืนนี่กันมาแต่เมื่อวานนี่นะครับเนี่ยเมื่อคืนนี่ก็
มาเฮ้ย
ไปอีกวันครับพี่น้องอ
เฮ้ยก่อนื
ม อืม
โอ้ย
สิบสะบัดหัวหน่อยนึงอ่าตั้งสิเป็นบ่
เอกราชสะบัดหัว
เออ
มา
ปึ๊บ วางเลยครับ
เดี๋ยวครึ่งลิ้นก่อน
จะครึ่งลิ้นก่อนโอ้ลีลาขนาดพี่น้องเด้อ ลีลาคนเนี่ยเลียแดกเลียรับประทาน
ขี้ล้วนๆครับผม
ขี้ล้วนๆโอเค
แซ่บ
คันบ่ได้กินเนื้อนี่บ่ได้กินขี้มันเลย
บึ๊บ บ่แล้วได้จ้าเด้อ
แม่นครับ
ทิม
รสชาติอธิบายได้ป่ะครับ
อ่า อ่ามันละมุนลิ้นขมๆจังหน่อยแล้วก็
เออละมุนลิ้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
อันออกหันหัดจักหน่อยพี่น้องหัดหัดหัดหันหัด
อ่า อ่า
มันจะหัดหัดจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อ
เออ
ประมาณนี้นะครับผม
อ่า
โอเค
ขอตามแน่ขอตามแน่ชักช็อตแน่
พอตับเนี่ยประมาณเป็นไง
อ่าเลยครับ
มามาจะไปทำคลิปอยู่ว่าคือเมาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ รับอีกแก้วเด้อ
โอ้อีกแล้ว
เอาอีกพี่น้อง
เดี๋ยว
อีกแล้วพี่น้อง
บ่ได้ขับรถเลยเนาะนักมาเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ขับรถมื้อนี้เพิ่นเอาเต็มที่เด้เพิ่น
อืม เพราะว่า
ปลอดโปร่ง
บ่ได้ไปไสอ่าบ่ได้ไปไส
จะอยู่ถึงพรุ่งนี้
เพราะว่า
เฮาไปนอนรีสอร์ทเด้
บ่าวแดกเป็นคนขับรถให้พี่น้องเออเพิ่นสบายเลยมื้อนี้
อ่า มาเสียตับมาแล้วครับผมสไตล์แอดเฮ้
อ่า
เมียนครับ
โอ้
ได้แล้ว
อืม
โหสุดยอดครับ
ฮะ กินมาต่อเลยบ่
อ่า
เอางั้นเลย
ไว้ไว้จะขายเพิ่นแน่ไว้จะขายเพิ่นแน่
มา เฮ้ย
อย่าเมาเคียงมันไหล
อ่า
โอ้
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เราบอกว่าจิ้มมาตอนเราก็กัดเลยครับ
โอ
โอ้้
เอานะ
ทะลุร้านนี้วะ
ของแท้พี่น้อง
เออล่างเดียว
อ่า อ่า
หันหน้ามาพี่พี่หันหน้ามาพี่ เอาหูย
อ๋อ
เป็นไง ฟ้าใจ
หวานเหรอครับ
มวยมีแต่เลือดบนในเปล่า
<laughs> มีน้อยนึง
ว้าวว้าว
กำลังดีกำลังงาม เสร็จเจียวใช่ อืม
บ่แม่นอันอันบักสี่สิบทำทำงานแล้วบ่เนี่ย
ทำงานแล้วผมว่า
สี่สิบทำงานแล้วเนี่ย
หวาน
เนี่ย
สี่สิบทำงานแล้ว
โอเคพี่น้องเบิ่งปากข้าพเจ้าเดี๋ยวปากข้าพเจ้าเดี๋ยว
โอเคบ่เป็นหยัง
เริ่มมาแล้ว
แจมแจมแจม
ยังรอเหมือนเดิมยังรอเหมือนเดิมยังรอเหมือนเดิม
ยัง โอเคครับโอเคโอเค
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวสิพามากินม่ามสดๆครับพี่น้อง
พา ม้ามสดๆเหรอ
เคยปะ
มันกินได้อยู่บ่อาจารย์
ช่างช่างแอดสไตล์แอด
ผมบ่เคยได้อาจารย์เลย
มาเดี๋ยวสิพาลอง
ถ้าผมสิเป็นผมก็สิเป็นเป็นยอดอาจารย์นี่แหละเด้อ
เอาสิผมจะไปฟังเบาเดี๋ยวจะไปฟัง
เอาปลาแดกว่า
เนื้อง่วนนี่กินบ่ได้แต่เขามัน
อ๋อ
มันกินได้เบิดพี่น้อง
เป็นยัง เป็นยังเป็นยังคือกินเขาได้
ขนาดขี้ข้าพเจ้าก็ยังกินมาแล้วดิ
อยากจะเขากินเฮ้าน่ะ
มี
มาพี่น้องมาเบิ่งนี่
มีคารมมีคารมมีแต่เขากินเหล้าไปเนาะ
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเจ้าเบิ่งเลยพุ่นน่ะสวยงาม
เพราะว่าเฮาเฮาสิเอาไอ้
เอาพังพืชออก
แม่นเฮาสิเอา
เอากล้องอาจารย์ให้ใจครับ
อืม อืม
ต้องเอาพังผืดออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเอาเปล่า
บังกล้องผมไหล
โอ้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 บังเออ
บัดนี้
เบิ่งอาจารย์มันกล้ากิน
สิให้เฮ็ดสิเฮ็ดเป็นสามตอนเด้อ
อ่า สามต้นบ่
สามสาม
สามตอนสาม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนบ่
เพราะว่าสามคน
อย่าอย่าให้อย่าให้ผมร่วมได้ไหมเนี่ย
เนี่ย
ต้องร่วมต้องร่วมมาด้วยกันแล้ว
ต้องร่วมครับมาด้วยกันครับต้องกินด้วยกันครับ
เพราะว่ามั่มแซ่บเลยครับ
มา
อันนี้คือตับเล็กนะครับเขาเอิ้นม้ามแล้วเนาะ
ครับ
แม่นบางคนก็บางพื้นที่เขาเอิ้นไอ้ตับเล็ก
รับเล็ก
ตับเล็ก
เขาเอิ้นตับเล็กได้อพี่น้องเด้อนี่เขาเอิ้นตับเล็กนี่พี่น้องเราเรียกสิเบิ่งเขาเอิ้นตับเล็ก คือม้ามนั่นแหละพี่น้อง
ครับ
มา บัดนี้
มา
มาบ่อาจารย์
มานี่อ่ะเดี๋ยวผมสิเปิดให้ผมสิเลือกกับตอนใหญ่ที่สุดเลือก
เปิดก่อน
อ่
เพราะว่า
เอฟซี
าอาจารย์เปิดแล้วบ่เนี่ย
เอฟซียกระเบื้องให้เราตึง
นี่ครับ นี่ใส่นี่เลย
อ่า
อืม นี่ครับ
โอ้สายโหด
นี่
สายโหด
นี่
ครับ
อาจารย์อาจารย์
มา
อาจารย์เพชร
ร้านเพชรคอสะพานครับ ไปเป็น
อ
คนแรกคำแรกครับ
ืม
บ่าวเพชรคอสะพานครับ
ม้ามเนี่ย ส่วนที่อยู่ในม้ามนี่เป็นจะเป็นเลือดที่ดีที่สุด
เห
อ่า
อ
รอ
ครับนะ
ืม
แล้วเอาวีซ่ามาบ่
เลือดที่จะต้องไป เฮ็ดให้การเจริญเติบโต
อืม
ของเป็นเป็นเลือดดี
แสดงว่าอยู่ไอ้ผมกินมันบ่ที่ว่านี่
อ๋อ เพราะเพิ่นว่าแบบวิชาการได้ความรู้นะครับเนี่ยนะพี่น้องได้ความรู้เด้
อืม แต่ว่า แต่ว่ามันสิมีกลิ่นอ่าของเลือดนะ
อ่า
อืม
เออ
ครับอืม
เขาก็ใส่เจียวเพียเข้าไปจุเข้าไป
ครับ
สุดยอดทุกอย่างหวาน
ลง
เออ
จ่อย
อร่อยมากมาย
ลงโต
ๆลงตัวมา
ลงโตโอเคครับ
เอาเบ้าเอาจัดการเบ้า
ผู้ใดต่อไป
มาบัดนี้ของคิวคิวน้องน้องน้องก็มูน้องเนาะ
ครับ
ครับ
น้องคนน้องโอ้ยพ่อจะเป็นเด็กน้อย
บ่าวแดก
หน่อยเด้หน่อยเด้
บ่าวแดกเคยกินบ่ครับเนี่ย
บ่ครับ
บ่เคยกินเลยใช่เทื่อแรกของบ่าวแดกเลย
ครั้งแรกครับแต่ว่ารูปเบาแดกรูปว่ามันกินได้อยู่
ครับ ครับ
ผมสิกินได้เบิ่งทางบ้านผมเอิ้นตับเหล็ก
อ่า
ตับเหล็กก็คือ ม้ามมัน
ครับ
นี่ล่ะครับมาลุยเลยครับบ่หลายใหญ่ห้างก็
ครับ
เสียเวลาการกิน
ครับ
คนผู้เพิ่นถาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาว่ากินได้ดีบ่เบิ่งพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งเอา ระหว่างนี้ ครับอันนี้ บ่ต่างกันพี่น้อง
บ่ต่าง
อ่า
แมนแมน
ครับเพราะว่าตัวนี้ไม่เป็นเนื้อที่ยังอาจารย์บอกนั่นแหละมัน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 เป็นเป็นเลือดดี
มีเลือดดี
ครับ
มันเป็นเลือดดีที่พี่น้องเด้อ
ครับผมเป็นเลือดดี
เหมาะในการกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บกว่าสุเทีย
<laughs> สุดยอดครับ
ครับ
เนี่ยเตือนตึบๆครับ
ร้านมันอยู่ไซนอนนี่ครับ
ร้านอยู่ระหว่างอบตนาแค่ขี่ขึ้นมาบ้านกล้องเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ่าจะจะจะจำไง
ชื่อซื้อมีซื้อเพจซื้อหยังบ่ซื้อร้านซื้อหยังมีบ่นอนนี่เนาะ
อ่าบ้านทุ่งสีม่วง ซื้อเพจ ปีชาพาลุยครับ
ปีชาพาลุยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่ามีบุญมีการมีงานพ่อเฒ่าตายแม่เฒ่าตายยังได้ก็สร้างได้ครับเสาลงหลุมหยังไงมาสร้างเนี่ยสร้างไข่ไปฉลองได้ได้อพี่น้องเด้อ
เอาว่า ครับผม ยินดีต้อนรับครับครับ
แม่นบ่ มันต้องเป็นจังซั่นเนาะพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
แมนครับผม
ฝากเบอร์โทรไว้
นี่ยิ้มเลยฝากเบอร์โทรให้เนี่ยเออลืมเบอร์โทรตัวละ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อมาบริการเพิ่นเนี่ยเพิ่นสดๆ
ครับผมโทรมาสั่งได้
คุณน่ะสดๆโทรมาสั่งเลยนะ
ครับผมบริการเป็นกันเองครับ
โทรมาสั่งได้ว่าอยากได้เนื้อส่วนไหนอยากได้หมองไหนเนาะ
ครับ ครับ
แมนโทรสั่งเลยครับ
ครับอ่ะ ครับเอา
อ๋อแม่ให้เธอตังเติมน้ำมันสองพันแล้ว
สำหรับคลิปนี้ผมกะ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวแดกกับสิขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อสิไป บ้านพี่เพชรพ่อสะพานนะพี่น้องสิไปจัดกันอีกครับจัดจูใส่จูตับจูสุยางสุแนวที่ เอฟ ซี อยากเบิ่ง
ทีมี
ที่เพิ่น ที่เพิ่นว่า
add ไลน์
ขอมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อัน
สวัสดีครับโอเคขอบคุณครับ
อ่าพากันเฮ็ดอันเล่นเฟซบุ๊กเนาะพากันเฮ็ด